สวัสดีทุกท่านนะครับผมร้านสุพรรณออโต้คาร์ครับอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับผมอ่าเหลือไม่มากแล้วครับรถชุดนี้รถสุดคุ้มต้องบอกงี้รถสุดคุ้มเลยจริงๆถ้าคุณไปคำนวณดูอ่ะไปคิดดูอ่ะมันโหมันมันคุ้มค่ามันคุ้มค่ามากๆครับผมเนี่ยเหลือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเหลือประมาณห้าคันห้าคันสุดท้ายครับผม กับรถวีโก้แชมป์ปีสองพันสิบสี่ครับผมมีตู้ ตู้ตู้เลทตู้ทึบคุณจะบรรทุกคุณจะใส่อะไรก็ได้ขนอะไรก็ได้ในโลกนี้จะไปรับจ้างจะไปขนส่งจะไปค้าขายอะไรก็ได้ครับผม เครื่อง สองจุดเจ็ด เบนซินติดแก๊ส แอล พี จี เรียบร้อยออกจากโรงงานนะติดออกมาจากโรงงานไม่ได้ทำเองเรียบร้อยประหยัดน้ำมันโคตรๆเพียงลิตรละสิบสามบาทเท่านั้น ตู้นี้ก็ แปดเก้าหมื่นแล้วคุณมาฟังโปรโมชั่นมันคุ้มยังไงออกรถศูนย์บาทออกได้ทุกคนออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัด ทั่วประเทศไทยทำสัญญาฟรีถึงบ้านส่งรถฟรีถึงที่ ออกรถศูนย์บาทนะ ทุกอาชีพ อาชีพอะไรก็ช่างไม่จำกัดมาดู โปรต่อที่สองขับฟรีหนึ่งปีไม่ต้องส่งงวด ร้านส่งให้ฟรีๆหนึ่งปีถ้าคุณไม่ชอบไม่เป็นไรไม่ต้องเอาโปรนี้ถ้าไม่อยากขับฟรีไม่เป็นไรผมให้เงินกลับบ้าน 50,000 บาท ออกรถศูนย์บาท เอกสารทะเบียนบ้านบัตรประชาชนคนค้ำไม่เอาเงินดาวไม่เอาคุณเลือกเอาว่าจะขับฟรีหนึ่งปีเต็มๆสิบสองเดือนหรือจะเอาเงินสดกลับบ้าน 50,000 บาทเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเหลืออีกห้าคันสุดท้ายครับผมใครสนใจใครมีงานใครมีธุรกิจใครมีแนวทางใครมีช่องอยากรวยอยากเอารถไปวิ่งงานอยากเอารถไปค้าขายอยากเอารถไป ต่อยอดติดต่อมาหาผมครับผมสวัสดีครับ